ใส่กระสอบสวยมากๆเลยนะ นอนก่อนนะครับ วันนี้นะครับ คงได้เมนู แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานแน่นอนเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ นอนนา EP 3 นะครับผม เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับอาต๋อม ชาแนล เช่นเคยนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมาก <laughs> คือฝนตกต่อเนื่องมา 3 วันแล้วเพื่อนๆ ตั้งแต่เราเริ่มเปิด EP ที่ 1 นะ ฝนก็ตกตลอดเลยนะครับ EP ที่ 2 ฝนก็ตกนะครับ ในคลิป EP 2 เนี่ย ก็คือ มีเหตุการณ์แบบ ฟ้าผ่า อยู่ที่หมู่บ้านของผมด้วยนะ โอ้โห คือฟ้ามันผ่าแรงจริงนะเมื่อคืนเนี่ย แล้วมันก็ส่งผลแบบ ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตล่มนะครับผม ก็คือ มีสัญญาณมาอยู่ แต่ความแรงอินเทอร์เน็ตไม่มานะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนฟ้าผ่าแหละนะครับ คือมันได้รับผลกระทบอ่ะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักหวานนะครับ แล้วก็ ใน EP 3 นี้นะครับ เดี๋ยวจะ ไปย้ายปั๊มน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันครับ โอเค
เดี๋ยวเรามาเก็บผักหวานกันครับ นี่ต้นผักหวานก็ อยู่ข้างๆนี่แหละครับ เพื่อนๆดู นี่ครับ ก็แบบ ผมก็ยังปล่อยรกอยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นผักหวานป่านะเพื่อนๆ นี่ก็อยู่ใกล้ๆเถียงนานะ ต้นผักหวานผมนะ ก็คือไม่ได้ปลูกนะ ก็เป็นผักหวานป่านะเพื่อนๆ ดูยอดเลย เห็นยอดไหม ยอดผักหวาน เขาก็จะอยู่ตามต้นไม้นะครับเพื่อนๆ คือเขาอยู่แบบเนี้ย ยอดเขาจะสวยมากเลยนะ ยอดยาวเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นยอดผักหวานป่านะ อันนี้จะเป็นต้น เล็กนะ ผมใช้คำว่าต้นเล็กนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บผักหวานก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ผักหวานต้นเดียวครับ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นที่สองกัน เดี๋ยวเอาอาหารปลาก่อน ก็ต้นที่สองก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของที่นานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน ไปต้นที่สองนะ ก็ใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะครับ ปลาอยู่ในนี้ก็100กว่าตัวนะเพื่อนๆ อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ถ่ายน้ำให้เขา เราจะได้ถ่ายน้ำอยู่ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่ผมปลูกเอาไว้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งกันสักหน่อยนะครับ ปลูกใส่กระสอบนี่สวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ คือมันรักษาง่ายแล้วก็ เนี่ยครับ เก็บมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งกันก่อนนะครับ เก็บผักบุ้งนิดนึงนะครับผม สวนผักเล็กๆของผมครับ โอเคเพื่อนๆ ดูซิว่าเราเจออะไรนะครับ หน่อไม้ครับเพื่อนๆ หน่อไม้ เราเจอหน่อไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ คงได้เมนู แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานแน่นอนเลย นะครับผม โอ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้อุปกรณ์มาแล้วครับ โอ้โห มันอยู่ข้างสระน้ำถ้าผมพลาดที่ผมกิ้งลงสระน้ำเลยนะเพื่อนๆ คือ ไม่อยากคิดสภาพเลยนะครับ ถ้าผมพลาดแบบผมเดินพลาดเดี๋ยวผมตกสระน้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นสระน้ำอีกบ่อหนึ่งของผมนะเพื่อนๆนะ นาผมนี่มีบ่อน้ำอยู่3บ่อนะ บ่อนี้ก็จะเป็น โซนบริเวณที่ปลูกต้นไผ่นะครับ เป็นไผ่ที่เราปลูกเองนะไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปขุด หน่อไม้กันเลยนะครับ มาลุ้นว่าจะพลาดไหมถ้าพลาดนี่ตกน้ำนะแล้วผมก็ไม่อยากจะพลาดด้วยนะครับผมเพราะผมไม่ใช่แบกยูนะ โอเค เดี๋ยวมาขุด มีอีก2หน่อเพื่อนๆมีอีก2หน่อนะครับ ตรงไหน อะไรวะเนี่ย มีไม้ไผ่เยอะเลยเพราะว่าเอา เวลาเราสับ กิ่งอย่างเนี้ย โอ้มดเยอะมดเยอะ คือ ไม่อยากพลาดนะครับไม่อยากพลาดถ้าพลาดนี่ตกน้ำนะครับ โอ้ ดูหน่อมันดิไปด้านไหน ด้านนี้เหรอ โอ้ เพื่อน ลุ้นมากๆเลยครับ ได้มาแล้วนะครับ โอเคเราได้หน่อไม้4หน่อนะครับ จาก ต้นเดียวนะครับกอเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ ผมนั่งพักอยู่เถียงนาอีกหลังนึงนะ เถียงนาหลังนี้ก็คือ ผมจะทำไว้เป็น ที่ตากอากาศนะครับ ที่ตากอากาศก็คือผมทำเป็นทรงโมเดิร์นเพื่อนๆ นะ แต่สังกะสีก็มือสองเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม อุปกรณ์ก็เราใช้ของที่เรามีอยู่นะครับผม คือตรงเนี้ยจะทำไว้เป็นที่แบบที่สูดอากาศนะ เนี่ยยังไม่ได้เสร็จเลยนะ นี่นะครับ ก็ใช้ไม้ยูคา นะครับ เป็นโครงส่วนมากนะครับ นี่เป็นต้นไผ่ที่ปลูกไว้นะครับผม เป็นต้นไผ่ที่ปลูกไว้ เดี๋ยวมาดูผลงานว่าหน่อไผ่จะใหญ่ไหม นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้หน่อไม้ 4 หน่อนะครับผม เลขสวยมากๆ ได้ผักบุ้ง ได้ผักหวานนะครับผม ซึ่งผักหวานเนี่ยเป็นผักหวานป่านะครับ เราไม่ได้ปลูก ผักบุ้งเราปลูกเองนะครับ เป็นผักบุ้งที่ปลูกไว้ประมาณเกือบๆ2 อาทิตย์แล้วล่ะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ หน่อไผ่นะครับ ซึ่งต้นไผ่แล้วก็ ปลูกเองนะครับ ไผ่แล้วปลูกเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับต้นไผ่ของเรานะ อยู่ข้างๆกับสระน้ำนะ เมื่อกี้แบบ เสียวมากๆเลย กลัวจะตกน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ที่เราปลูกไผ่นะครับ เถียงนาหลังนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ถ้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต่อไปจะเป็น ที่ที่เราจะมาแบบ มาปิกนิกตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นสถานที่ไว้ชมวิว ไว้ตากอากาศนะครับ หน่อไม้หน่อนี้แบบใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ คือเขาเพิ่งพ้นจาก หน้าดินขึ้นมานะครับ นี่เป็นครั้งที่2นะที่ผมมาเอาหน่อไม้จาก กอนี้นะครับ เพราะว่า ครั้งแรกที่มาเอาเนี่ย มีแต่หน่อขาวๆนะ หน่อที่เพิ่งพ้นจากดิน อันนี้เขาพ้นจากดินมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่นานนะครับผม ก็อร่อยเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝากคุณแม่ให้คุณแม่ทำอาหารนะ โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ เราเก็บผักหวานแล้วก็ เอาหน่อไม้ไปฝากคุณแม่นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่นาแล้วนะเพื่อนๆ คือตอนนี้แบบผมเปิดไฟไว้นะ แบบ แมงเม่าแบบ คือผมเปิดไฟข้างในห้องไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนๆ แล้วแบบตอนนี้แมงเม่าเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ ผมจะให้ดู เนี่ยครับเพื่อนๆ คือ โอเคนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ย้ายปั๊มน้ำนะครับ เนื่องด้วย หาของป่าเพลินนะครับ แล้วก็เข้าไปบ้านบังเอิญว่า รถมอเตอร์ไซค์พังนะครับ ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไง ยังไม่ได้ย้ายปั๊มน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับผม ก็ กลับมานะเพื่อนๆ ก็กะว่าจะปิดเทปแบบอยู่ในห้องนอนแบบชิลๆนะครับผม ก็ไม่เป็นอย่างที่หวังนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกนะครับผมทำให้ตอนนี้แบบโอ้โหเม่าแบบ เยอะมากนะเพื่อนๆนะ ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผม ฝันดีทุกๆท่านครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ